Hunter 3 ชื่อนี้มีความหมายมากกว่านักล่า ไม้คิวที่ถือเป็นตัวท็อปของค่าย OMinCues ปัจจุบันคือรุ่น Ultimate Hunter หรือรุ่น The Art of Q แต่ที่หลายคนถวิลหาอยากเป็นเจ้าของคือรุ่นที่สร้างชื่อ คือ Hunter 3 เจ้าเสือดาวนักล่า เป็นต้นแบบไม้ดำลายจุด คล้ายลายเสือดาว ลายดุดัน 15 ปีก่อนหน้า รุ่นนี้เฉพาะแฟนพันธุ์แท้โดยเฉพาะไม้ด้ามที่หายาก จึงต้องจัดหาไม้ปลายที่ดีที่สุดเท่านั้น ราคาด้ามละ 30,000 บาท ถือว่าราคาสูงในยุคนั้น แต่ก็ยังมีผู้คนโดยเฉพาะนักสะสมอยากครอบครอง เพราะนอกจากจะได้ไม้คิวตัวท็อปของค่ายที่ผลิตจำนวนน้อยแล้ว ปัจจุบันราคาด้ามละ 50,000 บาท ไม้คิวด้ามนี้คือพลังแห่งศรัทธา เจ้าของค่ายไม้คิวพี่โอมีนบุรี ตั้งใจไว้แต่แรก ไม้คิวรุ่นนี้นำรายได้ทั้งหมดนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กชาวเขา ชาวปกาเกอะญอที่ยังด้อยโอกาสที่อุ้งผางจังหวัดตาก 15 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว เด็กที่ได้ทุนรุ่นแรก จบปริญญาตรีไปหลายคน ทั้งรับราชการเป็นครูอยู่ที่บ้านเกิด และเป็นพยาบาลที่แม่สอดจังหวัดตาก 15 ปีผลิตเพื่อการกุศล ช่วยเหลือผู้คนเกือบ100ด้าม ด้ามนี้เป็นด้ามล่าสุด ไม่ใช่แค่ไม้คิวสำหรับใช้เล่นสนุกเกอร์เท่านั้น แต่เจ้า Hunter 3 ได้เพิ่มมูลค่ามากกว่านั้นกอล์ฟและนอง คุณคือเจ้าของด้ามนี้ และคุณยังได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องราวของไม้คิวด้ามนี้อีกด้วย เจ้าเสือดาวนักล่าแห่งมีนบุรี Hunter 3